ปัญหายาเสพติดหยุดยั้งได้ด้วยพลังของเราทุกคน รวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด ยี่สิบหก มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย ร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลุกชุมชนให้เข้มแข็ง เปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ตรวจ เป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด เพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ และเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด จึงขอเชิญชวนประชาชนสวมเสื้อเหลืองในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชา และเป็นการแสดงพลังความสามัคคีร่วมกันต่อต้านยาเสพติดโลกกันค่ะ ร่วมพลังไทยสร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติด
มันม่วง หมดแล้วบ่
เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนาขอเชิญชวนทุกคน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหายาเสพติด พบเบาะแส เสพติด สามารถแจ้ง หน่วยงานของรัฐเข้าไปดำเนินการหรือแจ้ง ได้ที่สายด่วน ปปส โทร หนึ่งสามแปดหก
ชีวิตกับยาเสพติดมีก้าวข้ามกันได้ แค่ยอมรับและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สังคมพร้อมให้อภัยและให้โอกาส เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ขอเชิญชวนผู้เสพผู้ติดยาเสพติด เข้ารับการบำบัดรักษาไม่เสียประวัติ ไม่มีความผิด